โอ้โห คุณผู้ชมครับ ที่นี่อแม่สอด จังหวัดตาก ร้อนระอุ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานข่าวด่วน เกิดการปะทะเดือดฝั่งเมียนมา ระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังชนกลุ่มน้อย หรือฝ่ายต่อต้าน งานนี้ไม่ใช่แค่ยิงกันธรรมดาครับ แต่มีการใช้อาวุธหนักกันด้วย กระสุนหนักลูกหลงจากกองกำลังไม่ทราบฝ่าย ดันพุ่งมาตกฝั่งไทย บริเวณบ้านดอนชัย ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอด ห่างจากแนวปะทะแค่ หก กิโลเมตร แต่โชคดีครับ ไม่มีคนไทยเจ็บ ไม่มีทรัพย์สินเสียหาย ทันทีครับ ชกราชมนู กกลนเรศวร ไม่รอช้า ทำหนังสือประท้วงผ่านช่องทางประสานงานชายแดนไทยเมียนมา พร้อมเสริมกำลังชกทพสามสิบห้า และชกตชดสามสิบสี่ ลงลาดตระเวนเข้ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็ม ตั้งจุดยิงสนับสนุนตามแผนเผชิญเหตุ เพื่อไม่ให้มีใครรุกล้ำอธิปไตยไทยแม้แต่ก้าวเดียว และกองกำลังนเรศวรย้ำชัด ประเทศไทยไม่ใช่คู่ขัดแย้ง เราจะไม่เอาพื้นที่ไทยไปเป็นสนามประโยชน์ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ถ้ามีชาวเมียนมาได้รับผลกระทบ ไม่ว่าฝ่ายไหน เจ้าหน้าที่ไทยก็พร้อมช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมอย่างเต็มที่ครับ คุณผู้ชมครับ เหตุการณ์ชายแดนแบบนี้เดือดและอันตรายมาก แล้วคุณคิดว่าไทยควรเข้มงวดกว่านี้ หรือรักษาสมดุลแบบนี้ต่อไป คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกข่าวร้อนข่าวจริง ที่คุณต้องรู้ก่อนใครครับ